นี่เรียบร้อย อันนั้นแขกไม่ได้รับเชิญนั่น สวัสดีค่ะ ปะกันเห็นแล้ว วันนี้ยายปุ่นจะมาพัดทะเลหน้าเล่งใครหูจักได้ไหมเนี่ย ผัดกะเพรา ทะเลหน้าเล่ง ปลา
ผัดปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้ง
อ๋อกะเพราปลาหมึกแห้ง โอ
ท้อดก็ได้ผัดก็ได้ลองมาผัดกะเพราดูที่มันจะเป็นจะได้เนี่ยดูนะ เรียกว่าจะได้ปุ่นจะผัดให้ดู นี่นะแต่ไอ้ฝากกดติดเติมเด้อควรนี่ก็กองหันดูไปดูวิธีทำว่าจะทำจะได้ กะเพราปลาหมึกแห้ง กดติดเติมเหมือนเดิมเด้อฝากเด วิธีทำกันเลย เจน้ำก่อน ล้างน้ำ
อ๋อต้องเจอน้ำอีป้า
เจแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยแล้วก็ตัดเป็นท่อน
แช่นานไหม
บนนั้นดอกก็เป็นล่างสักสองน้ำสามน้ำแล้วเขาก็มา ตัดเป็นปิ้นก็ตัวละสามชิ้นสามชิ้นสามชิ้นแล้วก็ผัดกะเพราโอ้ยหมอใจ นี่เขาก็หั่นจี ล่างสักสามน้ำหนึ่ง ก็มันตากแห้งมาจักจะได้มันเจ็บที่ปุ่นที่ดิน ทุทัดทุทัดได้ปีใหม่ปีน้องเอ้ยยังไม่ใจบุ นี่เรียบร้อย ตำแต่กระเทียม
พริกบ่ต้องตำ
พริกบดตำ ใส่ตำก็ได้ แต่ญี่ปุ่นบดตำแล้วนะขี้ข้านตำมันแล้วกล้ามขึ้นแล้วซอยเรา
กระเพรากะเพราของเราเองเนาะ
โอ้ยโป่งกินบตันด้วย <laughs> ไม่ได้ซื้อตลาดปาดแล้วปาดเราอยู่เนี่ย นี่หอมสดเลย นี่ ทะเลหน้าแรงของเราคือปลาหมึกแห้ง โอ้หอมจังเลยพี่น้องเอ้ย
อะไรอะป้า
อย่างหน่อยน้ำมันหอย
น้ำมันหอยนิดนึง ซีอิ๊วขาว
ซีดำ
ตามด้วยซีอิ๊วดำ ใส่เยอะไม่ได้ปลาหมึกมันเค็มอยู่แล้วใช่ไหมป้า
รสเออรสดีนิดหน่อย
น้ำตาล
ตาลทราย นี่
กระเพรา
กะเพราเข้าไป อันนั้นแขกไม่ได้รับเชิญพี่น้อง
แล้ว
นี่หน้าตาเป็นจะอี นี่ เสร็จแล้ว อืม
ล้ำกว่าเนี่ย
ลำก็จะเอาจิ้มปุ่นนะยังบ่กินเตี่ยรอหมูก่อน สักชั่วโมง อือหือ อร่อย นี่นะนี่ก็มีแต่อีละเด้อคลิปนี้ก็มีแต่อีละนะอย่าปุ่นขบไปก่อนเด้อ ลาก่อนนะบ๊ายบาย